สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อๆกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ออกนอกสถานที่เนาะ มางานแต่ง พากันมาเที่ยวงานแต่งพี่น้อง มากินอยู่งานแต่ง บ่แม่นมาเที่ยวดอก งานกิน อยู่กับบ้านนาบ่อเนาะ
มาหลายผู้หลายคน ขอบใจ สาวจอย บ่าวใจ แซ่บอยู่ตาใจ สุดยอดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> สุดยอดหิวข้าว <laughs> แม่นความ อันนี้ของจริง สุดยอดหิวข้าวเพิ่นว่าพี่น้อง แดดกะแดดอีก ฮ้อนหลัง พากันมาหลายผู้หลายคนพี่น้อง
บ่มีบ่อนนั่งบ่เดี๋ยวนี้นะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าถ้วยข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย
ตามสบาย ตามสบาย
แต่ว่าสิมานั่ง
ตอนนี้หิวข้าวเนาะ
สงสัยขอนก้นนะพี่น้อง เค็ม
<laughs> เค็มหน่อยหนึ่ง เหงื่อไหลไคย้อยเด้อมันฮ้อน
ข้าวปุ้นฮ้อน
แม่น
อยู่เดี๋ยวนี้ สบายดีพี่น้อง ไปคนละเลย
ได้ กินแล้วต้มใหม่เด้อ กินแล้วก็ต้มใหม่ครับ ต้มใหม่
เออ กินแล้วมันสิไปต้มใหม่เฮ็ดหยัง
ต้มใหม่แต่ว่าอิ่มเด้
เมือนำผัวเด้อ เมือนำผัวบ่
แล้วมือปั้นแล้ว
ไวๆ กินไวๆ กินไวๆ ได้จักหน่อยลุงเมือได้นี่
มันบ่พอ ก็เลยมาขอกินนำอยู่ต่อ หมด หมดแหละ
งานกินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ งานกินฟรี บ่แม่นงานเสียเงิน งานกินฟรีบ่มี
เหลือแต่ใบเฮ้ย ใบตอนนี้
เกี่ยวยำ
ใบบ่ได้ต้มนะ เออ เอาก็ใบบ่ได้ต้ม ไอ้ต้มก็หมดแล้ว
กับข้าวก็มีพี่น้องนี่ ต้ม แล้วก็ลาบดิบ ลาบสุกก็มี ลาบดิบก็มี แล้วก็ข้าวปุ้นเนาะ งานบ้านเฮาบ่เคยขาดข้าวปุ้น
แก้วเต้น
เออ
นี่บ่
ข้าวปุ้นนี่มีตลอด
ข่อยยังมอยโอ้ย เห็นเด้อ ใกล้ๆ นี่
เห็น
เฮ้ย เขาไปกินเถื่อของแม่
รินน้ำแดงมากินดู
ได้คอ
แก้วเจ้าบ่
มันมา
<laughs>
เดี๋ยวเราก็เสียหน้าสิ ไม่ได้กินน้ำแดง
ยัง
เดี๋ยวให้เจ้าของช่องมันมา
เขาผูกแขนเพิ่นเด็ก
กระทาก้อนเลย ให้โอกาสเช้าจอยนี้ <laughs> ผู้อันมาแต่เช้า
ไปมอมเบียร์ได้จ่อย
<laughs> มากับคนผิดแล้วรู้ละถือลุง สาวจอยเขาเจ้ากำหนดให้ โต๊ะละ3 ขวดได้
มาแล้ว
<laughs> ไปเอาในไหน ไปเอาเองเลย
นั่ง
เจ้าบ่าวเจ้าสาวยังผูกคอต่อแขนอยู่พี่น้อง ยังอยู่กับพิธีเนาะเฮากับบ่ได้ไป เบิ่งก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นงานมื้อสันวันดีเนาะ อยู่บ้านน้ำ อยู่กับบ้านนั้นนาบ่อพี่น้องงานอยู่บ้านนาบ่อเนาะ ตกมาเดือน3เดือน2เดือน4เดือน6นี่ บ้านเฮานี่งานดองงานแต่งนี่โอ้ยหลายพี่น้อง แทบสิบ่มีเงินใส่ซองพู้นแหละความหลาย มีอยู่ตลอด โอ้ลูกสาวกินน้ำแดงจนปากแดงจังแป่ง ขนาดเลย ปากแดงแป่งๆ
มันโทรมา
ใครโทรมา
ยังทำนี่นะ ເພຢູ່ງານດອງເພ
ນັດພັດມາຊ້າເອີຍ.
ຮະ? ມັນນະບໍ່ ມັນນະບໍ່ ທຳໂຮງຮຽນນັ້ນເດ້.
ໂຕມາຊ້າເອີຍ.
ທຳໂຮງຮຽນມາຊ້າຫຼາຍ.
ນັດນ້ອງດຳໄວ້ ພັດມາຊ້າ ເຮົາກໍເລີຍມາກ່ອນ.
ເອີ ມາຖ້າ.
ຊິມາບໍ່?
ເອີ ຊິມາ ມາໄວເດີ.
ເດັກ
ມາໄວຊິຖ້າເດ້.
ເດັກເຮົານີ້ມາຕະຫຼອດເດນີ້.
ມັນກໍຜູ້ 30 ກວ່າປີນີ້ຫຼອດມັນກໍມີ ທີແລກເຮົາວ່າ 60 ປີແຂວຫຼອດ ບໍ່ແລ້ວວ່າ.
ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ມາ.
ມາບໍ່?
ຖາມລາວໃໝ່ອີກ. ມັນເປັນແນວນີ້.
ຍາວເລີຍບາດນີ້ ເຈົ້າຫາເລ່ນຫົກ
ກູເບິ່ງ
ມັນຄືຫ່າວແທ້.
ວ່າເພິ່ນຈະສະແດງລະມັດກັບໃຜ?
ອ້າວ ລາວເປັນເຂີຍ ລາວມາພ້ອມມັນ ເຂົາເຈົ້າແຫ່ຂັນໝາກມັນນະເດ້. ເອີ ລາວເປັນເຂີຍ.
ເມືອ ຢ້ານບໍ່ໄດ້ເມືອແຕ່ຫົວ.
ໃຜ?
ຈະເມືອຖາມດຳກ່ອນ.
ເອີ.
ຕຽມ ຕຽມ
ໃຈບໍ່ ຫຼືວ່າໃດ?
ມັນແຕກ ໂອ້ຍ ແຕກ ປ່ອຍລອຍ
ເອົາ ນ້ອງດຳພີ່ນ້ອງ <laughs> ມີຫຍັງໃຫ້ກິນນີ້? ເອົາ ກິນບໍ່ລາບນີ້? ກິນເຂົ້າເລັວໆ.
นัดเลยเด้ นัด เพราะว่าเฮาบอกว่า 8-9 โมง โตว่า 9 โมงจั่งมา โอ้ย 8 โมงในไส
ไปทำมาจากเบียร์นี่
เขาลืมหมดแล้ว
มีไผอยู่เฮือนเฒ่าเอ้ย มีไผอยู่เฮือน ไอ้ตัว
ซุยไปใส่
อยู่พุ่นแล้ว ลูกก่อน นั่นแหละ เอามาได้เลย มาแล้ว เอามาได้
เดี๋ยวข่อยบ่แม่นเจ้าภาพ
ลุงสินานเมืออยู่ ลุงนานเมืออยู่ ยังเหิงบ่ลุงสิเมือ
คันเมียมันบ่มานำมันก็ไคแล้ว มันก็ได้
บ่ ข่อยก็สิเมือ ข่อยสิเอารถหมอดำเมือ ให้หมอเมือนำซุเจ้าเด้อ เดี๋ยวถ่ายคลิปพ้อก่อนพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเมือ เอารถหมอดำเมือ ให้หมอดำขี่รถใหญ่เมือ มากะเจ เพราะว่าเฮาก็บ่มีไผอยู่เฮือนคือกัน ย่านควายตากแดด
มีแล้ว
หยัง ไผอยู่
สาว
ป้านะ โอ้ย ก็คือเก่าแล้วสิเมือ
เมือเฮือนบ่ อันไปฮอดเฮือน
คนก็มาหลายเติบอยู่เนาะ พู้นแหละเฮือนเจ้าบ่าวอยู่พู้น หม่องเขาเจ้าจัดซุ้มพู้น หม่องผูกต่อแขนเนาะ ผูกคอต่อแขน จุใจเลย แซ่บปานหยัง
เต็มที่เลย
เต็มที่อีก
หกขวดยังบ่พอ
คันได้กินนะ โอ้
นับเบิ่งดีๆ ดูก่อน สี่ขวดหนึ่งได้
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเขยหล่า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี